กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายซิกนะครับผมก็อยู่กันกับเกม Seven Knights นั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวต่อจากนี้นะฮะก็ผมจะลงคลิป Seven Knights อีกประมาณ 2-3 คลิปนะฮะ แต่ว่าจะเป็นวันเว้นวันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมี น่าจะประมาณ 2-3 วันอะที่จะรวดเป็น Devil May Cry หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเล่นจบไปแล้วนะครับผมก็อยากจะลงให้มันเสร็จๆไปเนาะโอเคก็ตามนั้นฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ฮีโร่อะไรที่น่ายืนหลังนะครับผมหรือว่าเวลาเล่นหน้า4หลัง1นั่นเองตัวอะไรควรยืนหลังโอเคครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในแผนหน้า1หลัง4นะครับผมที่ทำไมถึงต้องหาตัวอะไรมายืนหลังทำไมตัวหลังต้องเป็นตัว damage นะครับผมเพราะว่าหน้า4นะครับผมข้างหน้า4ตัวจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับผมแล้วตัวหลัง1ตัวเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับผมทำให้ตัวหลังออก skill ได้รุนแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวอะไรไปยืนหลังดีนะ โอเคครับผมก็ไปดูกันดีกว่าว่าตัวแรกเป็นตัวอะไรฮะ โอเคครับผมสำหรับตัวที่น่ายืนหลังนะครับ แล้วก็เป็น Seven Knights นะครับผมก็ มองเห็นหลักๆนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ครับผม jave นั่นเอง
Not everyone can tame a dragon.
ทำไมถึงเป็น jave ล่ะ เพราะ jave เป็นตัวที่มี skill หมู่2 skill ครับผม แล้วก็มี skill ที่ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายป้องกันของเป้าหมายนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่ามี skill ที่ดีนะฮะ แล้วก็รุนแรงมาก cooldown ก็ไม่นานนะฮะ เพราะบางครั้งเรายืนอาจจะออกได้2 turn เลยทีเดียวนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปก็เป็น burn นะครับผมก็ถ้าเราสร้าง damage เยอะ เวลา burn ก็จะ burn แรงขึ้นนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะ ก็ต้องบอกว่าดีมากนะครับผมสำหรับ jave นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่า เอ๊ะ แล้วของผมล่ะ เอายืนหน้ายืนหลังของผมเอายืนหน้านะครับผม เพราะว่า ผมเองต้องการ damage จากตัวเวทมากกว่านะครับผม แล้วก็ใช้ skill ต้องการให้ตัว passive เนี่ย มันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็ไปยืนหน้านะฮะ ก็ถ้าเกิดว่า สะท้อนใส่ตัว damage แรงๆฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็ อาจจะเสียเปรียบไปได้เลยนะครับผม สำหรับเจมนั่นเองตัวต่อมาครับผมเจ้าของดาบเมคา S นั่นเองที่ใครๆก็ต่างอยากได้นะฮะ ถามว่ายืนหลังดีไหมผมก็ต้องบอกว่าคือผมต้องบอกงี้นะครับว่าใน arena นะครับผมเราจะเห็นตัวยืนหลังค่อนข้างเยอะแยะนะฮะมากหน้าหลายตา ซึ่ง S เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเห็นแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะฮะเนื่องจากว่า S เนี่ยเป็นตัวที่มี skill ดีนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าจริงๆ S เนี่ยเป็นตัวที่มี skill แรงมากนะฮะผมก็ไม่ทราบว่า rank ประมาณ 5-6 พัน 5,000 อย่างเงี้ยเขายังใช้ S ยืนหลังหรือว่าเขาจะใช้แบบว่า S มีหน้าที่แค่ยืนรถเกาะเฉยๆนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ต้องบอกว่า S เนี่ยเป็นตัวที่ บางหนึ่งเลยคือบางครับผม แต่ว่า skill หมู่ค่อนข้างแรงนะครับผม แล้วก็ หวังผลกับตัว heal ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าแรงมากนะ 140% นะครับผม แล้วก็มี passive ลดเกราะอีกต่างหากนะฮะ ก็เป็นตัวที่น่ายืนนะครับผม แล้วก็ skill นี้ค่อนข้างแรงเลย แต่ส่วนใหญ่ก็เจอยืนหน้าทั้งนั้นแหละ ต่อมา
You rookies are no match for me.
ซุนหงอคงนั่นเองนะครับซุนหงอคงก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่สัปดาห์นะฮะ ก็ต้องบอกว่า เป็นฮีโร่ที่น่ายืนหลังพอสมควรเลยนะครับผม น่ายืนหลังมากนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่เป็น damage magic ครับผม damage magic ส่วนใหญ่แล้วจะทำ damage ได้ค่อนข้างหนักหน่วง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะตั้งเน้นกันกายภาพมากกว่า กันพวก magic นะครับผม ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ ก็ต้องบอกนะครับว่าอย่างเมย์เงี้ยเวลาสาดปืนกลนะครับผม จะไม่ติด ลด damage ของหงอคงนะฮะ ก็ทำให้สามารถออก damage ได้เต็มที่นะฮะ แถมยังมี skill ทะลุ buff นะครับผม ตีทะลุ buff damage 230% ต้องบอกว่าแรงมากนะฮะ แรงมากเลยทีเดียวนะครับผม เอาง่ายๆว่าเดลงเดโลนมีล่วงกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาครับผม skill ไล่ลำสมใจนึกนะฮะ หรือ skill 3 ตัวนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่า เป็น skill 3 ตัวไม่กี่ skill ของ patch นี้นะครับผมก็ สร้างความเสียหายทางเวทนะครับผม 150% นะฮะ แล้วก็ไม่คิดพลังป้องกันของเป้าหมายเลยนะ แรงมากนะฮะ ยืนหลังจีน่านี่สะบัดเลย ครับผม แล้วก็มี passive ที่ดีเหมือนกันนะฮะหงอคงอย่างที่เคยได้พูดไปแล้วก็คือตายเกิดใหม่นะครับผม คืนชีพเลือด 80% นะครับผม ต้องบอกว่า โหดนะ แล้วเพราะว่าร่างปลอมทุกร่างเนี่ยร่างแยกเนี่ย สามารถออก skill ได้ทุกตัวนะฮะ ใช้ skill ได้ทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าดีมากครับผม ครับผมสำหรับ Sniper นะครับผมเชื่อว่า บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะฮะ หรือว่าบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วก็ตามนะครับ แต่ผมว่า Sniper เป็นตัวที่ยืนหลังใช้ได้นะฮะ ตั้งแต่ปรับ skill ใหม่มานะฮะ แต่มันก็ช่วงหนึ่งแหละ มันเป็นช่วงเดียวจริงๆที่หลังจาก Sniper ปรับ skill มาปุ๊บทุกคนเอา Sniper ไปยืนไม่ใช่ทุกคนเลยบางท่านเอา Sniper ไปยืนหลังนะฮะ แล้วก็เน้น skill ยิงทะลุ buff สองตัวนะฮะ เพราะว่าเน้นส่วนใหญ่เจอทีม buff เนี่ย Sniper นี่ค่อนข้างได้เปรียบเลย ถ้ายิงทะลุเข้าไป หน้าสะบัดตายกันเป็นแถบ แล้วก็ยืนหลังอีกนะฮะ เรามาดูกันว่ายิงทะลุ buff นะครับ damage เท่าไหร่ 150% นะครับผม แรงมากนะ แรงมากนะฮะ ต้องบอกว่าแรงจริงๆ แต่ว่า skill ยิงกราดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆก็ดีนะ ติดเลือดไหลก็เหมือนกับ burn นะครับผมก็จะมีครบ turn ก็จะเลือดจะเสียเลือดนะฮะ แถมตัวมันเองก็มี skill เหมือนพวกลูลี่นะครับผมก็คือ ต้านความเสียหายกายภาพนะฮะ แถมเพิ่มโอกาสตีจุดอ่อนอีก 30% นะ ก็เป็นตัวที่น่ายืนหลังนะฮะ แต่ถามว่าตอนนั้นไม่มีใครปั้นหรอก ใครจะไปคิดว่ามันเก่ง ตัวต่อมานะครับผมก็คือเบลิก้านั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเห็นได้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมแทบทุก rank เลยนะครับ เห็นบ่อยมากเลย เบลิก้าเพราะว่าเบลิก้าเป็นตัวเวทนะครับผมที่หวังผลได้ค่อนข้างดีนะฮะเนื่องจากมีทั้ง skill ติด burn นะครับผมแล้วก็ทะลุเกราะนะครับผมต้องบอกว่าเจาะเกราะ ยิงแบบไม่คิดเกราะนั่นเอง80%ทั้ง2 skill เลยต้องบอกว่าแรงมาก แล้วก็ skill ที่เป็นเพลิงโลกันทมิฬหรือว่าไม่คิดเกราะ ต้องบอกว่าเป็น skill ที่ดีมากครับผมใครๆก็อยากให้ออกนะสำหรับ skill นี้ ต่อมา skill ต่อเนื่องนะครับผมก็ทุกท่านคงทราบดีตั้งแต่ผมแนะนำไปแล้วแหละว่าลดความเสียหายทางเวท 50% ก็ต้องบอกว่าเบลเป็นตัวที่น่ายืนหลังมากนะครับผมใช้ทั้งฟาร์มนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการลง arena นะฮะเบลนี่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะฮะขอให้ออกเถอะอย่า AFK นะ ต่อมานะครับผมก็คือมิงมิงนั่นเองมิงมิงก็เป็นฮีโร่ที่ใหม่นะฮะแต่ไม่ได้ใหม่มากขนาดนั้นนะครับผมก็แค่บอกว่าใหม่เฉย ก็ต้องบอกว่ามีบางท่านนะครับผมที่เลือกไม่ปั้นเบลมาปั้นมิงมิงนะฮะก็บางท่านก็เลือกมายืนหลังแทนนะครับผมเนื่องจากเน้น damage ที่ได้จากมิงมิงนะฮะแถมยังป่วนด้วยก็ต้องบอกว่าเห็นหลายบ้านเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเห็นนะผมเห็นค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับบ้านมิงมิงนะฮะก็ skill ก็ความแรงรู้สึกว่าจะเท่าเบลเลยนะฮะแต่ว่าสถานะก็แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีการเพิ่มอีก 20% ของ HP เป้าหมายนะฮะ Max HP นะฮะต้องบอกว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมก็ยืนหลังก็ดีนะ ก็ถ้า skill ออกก็น่าสนตัวนี้นะครับเหมือนเบลเลย เห็นค่อนข้างบ่อย ส่วนใหญ่จะชอบเอามายืนท้าย นั่นแหละ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะลูลี่เป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มี speed เร็วทำให้ได้เปิดก่อน เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เปิดก่อน ถ้าเกิดลูลี่ยิงแรงจริง ฝั่งตรงข้ามก็จะตายไปประมาณตัวถึง2ตัวนะฮะก็ต้องบอกว่าหวังผลเหมือนกันนะ เล่นลูลี่แบบ สาย damage แบบยืนหลังนะฮะถ้าเกิดว่าโดนเบลฝั่งเขาเป่าไปและลูลี่ข้างหลังตายก็ ทำใจเถอะครับ ตามสภาพหรือไม่ก็อย่างที่ผมเจอบ่อยๆก็คือ ลูลี่ยิง jave ผมจนตาย แล้ว jave ผมก็โดนชุบด้วยอลิส เท่านั้นแหละ ชนะ ในโลนแถมในโลน skill ซ้ำอีกต่างหาก โคตรสะใจ นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับลูลี่เนาะก็มีคนเอามายืนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางท่านเอามายืนหน้านะฮะค่อนข้างดีเลยแหละ เป็นตัวที่ ยอดเยี่ยมในการทำ damage ช่วงนี้มาก ไม่มีคนเอาตัวนี้ตั้งหลังบ้างเหรอเผื่อมันจะเก่งเผื่อมันจะโหดบ้างนะตั้งหลังอาจจะแบบ มีแบบ ซูเปอร์ไซย่าขั้น2อะไรอย่างงี้ เลอะเทอะ
Time to end.
นะครับผมสำหรับเลนะครับผมเลก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่เลยนะฮะที่ผมเจอค่อนข้าง จะไม่บ่อย แล้วพูดทำไมว่าไม่ค่อยบ่อยเนี่ยก็บอกว่าไม่บ่อยไม่บ่อย ก็ตามนั้นครับเลเป็นตัวที่ผมเจอไม่ค่อยบ่อยนะฮะแต่ว่าเจอทีก็ส่วนใหญ่เลจะยืนหลังกันทั้งนั้นแหละครับผมแล้วก็เพราะว่าแน่นอนครับเลมี skill ที่ทำให้ตัวเองไม่โดน เคาน์เตอร์แถม รับความเสียหายเวลาโดน5เป้าหมายนะฮะ 50% เท่านั้นเองนะฮะ แถมโดนโจมตีธรรมดาก็ไม่โดนถ้าไม่เหลือตัวเดียวนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดีนะแล้วก็ไม่ติด debuff ด้วย ยังไงก็ได้ออก skill นะครับผมถ้าเกิดเจอพวกเล่นสถานะเงี้ยเจอเนียอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเนียช็อตมาโดน skill สังหารพริบตานะฮะตีมาตีกลับไม่โกงคว่ำไปเลยนะ ต้องบอกว่าแรงมากแถมทะลุ buff ด้วยต่างหากนะครับผมเพราะว่าแน่นอนครับว่าการที่ ตัวของท่านมี5ตัว4ตัวหน้าติดช็อตหมดจะเหลือตัวข้างหลังถูกต้องไหมครับผมเพราะฉะนั้นตัวข้างหลังของท่านก็จะสามารถออก skill ได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็อยู่ที่ว่าดวงมันจะมีให้โดนช็อต4ตัวขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะออก skill ครบก่อนนะครับผมก็ตามนั้นครับผมสำหรับเลนะครับผมใครส่งอะไรมา photo ไม่เอาไม่ดูตอนนี้โอเคครับผมก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมสำหรับตัวยืนหลังทั้งหมดนะฮะก็อยู่ที่ว่าท่าน มีตัวอะไรปั้นตัวอะไรเป็นพิเศษของตัวไหนแรงก็เอาตัวนั้นมายืนข้างหลังนะครับผมแล้วก็เน้น speed นิดนึงเพราะตัวหลังแนะนำให้ตัวหลังออก skill ก่อนหรือยิงสดก่อนยิงธรรมดาใช้คำว่ายิงสด นะครับผมให้ยิงก่อนก็พอนะครับผม เราต้องบอกว่าเป็นเรื่อง ก็ต้องบอกว่ามันจะได้ทำ damage จริงๆแล้วก็เปิด damage แรงๆนะครับผมโอเคก็ตามนั้นครับผมสำหรับ part นี้นะฮะก็เป็นเรื่องของการยืนหลังนั่นเองเท่านั้นแหละก็ตามที่บอกไปนะฮะแล้วก็ใครที่สงสัยเรื่องวาแดงนะฮะก็คงไม่มีคนสงสัยนะฮะวาแดงก็เฮเลเนียนั่นเองนะครับผมวาฟ้าก็เฮฟเนเนียนะครับผมที่มีตัด buff นั่นเองโอเคตามนั้นครับก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลยโอเคครับผมไว้เจอกันครับผม See ya.